ในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเคยพระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะผู้พิพากษาประจำศาลก็คือคนที่พิพากษาคดีความต่างๆในศาลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิตนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ความว่า คนเราเมื่อมาอยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศ ย่อมมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างเป็นปกติ ความสงบสุขของประเทศจึงไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีความขัดแย้ง แต่อยู่ที่เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นคราวใดก็จะสามารถคลี่คลายลงได้ด้วยความยุติธรรม ซึ่งจากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ท่านก็บอกแล้วว่าในสังคมมันย่อมมีความขัดแย้งเป็นธรรมดา มีคนที่คิดต่างเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายแล้วความยุติธรรมก็จะเป็นคนที่ทำให้ความขัดแย้งนั้นมลายหายไป